มาแล้วมาแล้วมาแล
เดี๋ยวซื้ออะไรมาอีกนั่นน่ะแม่บ้านเอาเข้ามาในบ้านแล้วเนี่ยฮะ
้ว ของ นี่คือของของผัว ฉันซื้อมาเพื่อเธอเลยนะ รู้ไหมอันเนี้ย
คนอย่างเธองอกจะตายโหง อย่างดีก็ซื้อ
<laughs>
iPhone ให้กูครั้งเดียวแล้วกูก็ซื้อให้มึงก็เท่ากับว่าถือว่าเท่ากันงอกจะตายโหงจะซื้อ
อายไหม แล้วอายไหม
ไอแหละ
ใต้โต๊ะเนี่ยอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยเนี่ย
มึงจะดูปะล่ะอะไร แผ่นรองซับเยี่ยวแมวเอาปะ
<laughs> เอาไม่เอาอ่ะ ฉันอยากให้เธอแกะเพราะที่ฉันตั้งใจซื้อมาให้เธอเลย
ถ้าแตกไม่ได้เดี๋ยวกูจะได้เคลี้ยงลงพื้นก่อน
<laughs> เร็วๆเปิดเร็วๆไม่ต้องใช้คัตเตอร์ด้วย
ใช้คัดตีนเหรอ
<laughs> โอ้เนี่ยซื้อมาให้เธอเลยนะผัวรักเธอขนาดไหน โอ้
จานรองแก้ว
<laughs> มันคือ
ถาด
MacBook Air ฉันจะได้ขนไปทำงานเวลาเธอไปแต่งหน้าลูกค้าด้วย
แล้วมันเพื่อกูตรงไหนอะ
ก็ทำงานเธอไง
เท่าไหร่เนี่ย
ตอนที่เธอแต่ง 60,000
60,000
ใช่
iPhone เท่าไหร่
50,000
ทำไมไม่ซื้อ iPhone
<laughs> มันตัดต่อวิดีโอ
iPhone มันซื้อมันโทรศัพท์ได้อันนี้มันโทรศัพท์ไม่ได้
<laughs> แต่ iPhone มันตัดต่อวิดีโอไม่ได้ ก็ตอนที่เธอแต่งหน้าลูกค้าไงระหว่างที่ไม่ได้ถ่ายฉันก็ไม่มีอะไรทำฉันก็เลยตั้งใจจะซื้อมาแล้วก็มานั่งตัดต่อวิดีโอรอเธอ
แล้วซื้อทำไมเนี่ยอันเล็กนิดเดียวต้อง60,000 บาทถ้าเอาให้คุ้มอ่ะมึงทำไมไม่ซื้อทีวีแล้วเอาคอมต่อเข้าทีวีล่ะจะได้ใหญ่ๆติเนี่ยอ่านแต่อีนี่ยังไม่พอใช่ไหม
แล้วจะแบกไปยังไง
ฮะ
<laughs> ที่เธอซื้อของฉันบ่นเธอก็ด่าตอนนี้ฉันซื้อของมาเพื่อเธอเธอยังด่าเลย
มึงไม่ด่ามึงเอากระเป๋าตังกูหนี
<laughs> อันไหนแกะสิแกะสิ
แกยังไงอ่ะ
ทำไมต้องใช้คัตเตอร์ไม่ต้องใช้กรรไกรนี่มีที่ดึงตรงนี้เลยเนี่ย
มึงก็ดึงให้ดูดิ
ดึงเลยอ่ะเร็วๆดึงดึงดึงเห็นไหมอ้าว
แน่จริงมึงก็ดึงให้หมดดิ
ฉันถือกล้อง
เล็บพังหมด
ทำเป็นบ่นทำเป็นบ่นลับหลังกล้องก็ผัวขาผัวขา
ช่วยฉันทีนะคะ จนกว่าฉันจะร้องขอชีวิตกูร้องขอมาตั้งนานแล้วก็ยังไม่โดนเลยค่ะ
เป็นไง เออ ถือให้มันของมูลค่าครึ่งแสนหน่อยสิ
เอ้าก็มึงบอกว่าดึงมาตะกี้มันก็ดึงใช่ปะเนี่ยเดี๋ยวกูสะบัดให้มันกระเด้งออกไง
<laughs> ทำไมจ๊ะ
คุณวิทย์บอกว่าเนี่ย iPhone เนี่ยร่วงลงน้ำได้ อันนี้ลองจุ่มน้ำดูไหมล่ะ
<laughs>
ซื้อสีอะไรมาเนี่ย
Midnight Blue
แล้วมันบลูตรงไหนมันสีดำอ่ะท่านผู้ชมขาดูดีๆดำไหม
เปิดดูซิว่าเป็นยังไงบ้าง
เปิดทำไม
เอาเปิดนี่ไงแล้วจะให้เธอใส่กรอบให้ด้วยฉันซื้อกรอบมา
กรอบที่รับเล็บแมว
ลองเปิดดูข้างในก่อน
ที่รับเล็บแมว
กรอบจริงๆเนี่ย นี่ไงซื้อมากะให้เธอใส่ให้ด้วย
เนี่ยถาด
<laughs>
ชัดๆลองน้ำแข็ง
ใส่ถูกได้ไหมดูก่อน
ก็กูไม่อยากจะใส่ก็บังคับให้กูใส่แล้วพอกูใส่ผิดผิดถูกถูกก็บ่นอยู่นั่นแหละ
ไงนี่ไงลงล็อกแล้วเห็นไหมแล้วก็ใส่ฝาบนรอยนิ้วมือรู้จักไหมรอยนิ้วมือ
มึงจะยังไง
ใส่ให้หน่อยจ้าเมียจ๋าต้องเปิดฝาและสไลด์ก่อนไหม
มันก็ต้องกดลงไปเลยใช่ไหม
เปิดฝาก่อนจะได้แกร็บแกร็บได้ เป็นไงสวยไหม
กูสวยกว่า
กระดาษนั้นขายได้ด้วยนะ500
ใครจะซื้อ
ไม่มีไง
กดแล้วก็ลงล็อกแล้ว
ดูสิมันทักเป็นภาษาอังกฤษเลยเมื่อกี้
ทักว่า animal
แล้วกระดาษแข็งไปเช็ดจอเดี๋ยวก็เป็นรอยหรอก
animal กระดาษไขเอาเช็ดขนแมว เมื่อกี้เนี่ยมึงรู้ไหมอะไรติด
อะไร
มึงดูที่พื้นตรงนั้นมีหยิกอยู่เส้นหนึ่งอ่ะ
อะ <laughs>
กูเช็ดออก
อ๋อจ้ะ
จะเอาใส่ด้วยมันที่ระลึกเหรอคะ
อ๋อโอเคฉันให้เธอแกะแค่นี้แหละความสุขฉันและฉันจะซื้อคอมไปทำงานกับเธอ
มันเขียนว่าอะไรอ่ะ
มันทักทายเป็นภาษาสวัสดีของประเทศต่างๆเดี๋ยวจะมีภาษาไทยด้วยนะ
โอ้ มีเมียทั่วประเทศเลยนะมึงอ่ะ
<laughs>
หรือว่าทิมคุกมีผัวทั่วประเทศ
เป็นไปได้นี่ไงนี่ไงภาษาไทยมาแล้วสวัสด
ทั่วโลกทั่วโลกทั่วโลก สวัสดีพ่อมึงสิ
ี
อ่ะ ให้
โอเคแค่นี้แหละคอมพิวเตอร์อยู่กับเธอเดี๋ยวพัง
แล้วข้างในมันมีอะไรบ้างกล่องตั้งใหญ่
<laughs> เอาไหนไหนลองดูที่มีอะไรบ้างเดี๋ยวเป็นรอย
นี่กล่องอะไรเนี่ย
อันนั้นเมาส์
เมาส์
เออ
อ่ะฝากวางไว้ก่อนนะ
วางเบาๆสิเออ
อันนี้สายอะไร
สายชาร์จ <laughs>
อันนี้อะไร
คู่มือ
ภาษาอังกฤษอ่านไม่ออก
<laughs>
อันนี้
หม้อแปลง
หม้อแปลง
อืม
แค่เนี้ย
ใช่
จัดแพงกล่อง
<laughs>
สรุปนะคะท่านผู้ชมขา แพงกล่องค่ะ
อ่า
แล้วกล่อง คะ ตัว L ตัวเดียวค่ะ
<laughs>
ไม่เห็นรูปใดเลยนะคะเป็นตัว L ตัวเดียวค่ะ
ครับ
นะคะนี่คือการออกแบบให้มินิมอลที่สุดนะคะ
<laughs>
มินิมอลที่กูก็ไม่เข้าใจกูคิดว่าเครื่องอะไรรู้ปะ
เครื่องอะไร
รับอินเทอร์เน็ต
<laughs> โอเคจ้ะไปไปเนยถั่วรับเล็บกล่องอีกโอ้จ้ะ
เนยถั่วจัดการเลยลูก
<laughs>
อยากลงไปเหยียบแลนด์ใหม่ไหม
เอ้ยไม่เอาไม่เอาออกไป
ใครเอาอะไรออกคอมหรือแมว
โอ้เล่นคอมดีกว่าโอเคขอบใจนะจ๊ะเมียจ้ะที่แกะ
เดี๋ยวอีซิริใครทักมึง
<laughs> กด
ซิริมึงเงียบไปก่อนกูคุยกับผัวกู
<laughs>
ซิริอย่า
โอเคงั้นแค่นี้แหละเดี๋ยวโดนด่า
ใครจะด่าเธอฉันเป็นคนดีจะตายจะไปด่าทำไม
เธอ ดูซิไอ้แมวข้างหลังยังกลัวเธอเลยนั่นน่ะ
ไหนอะ ตัวทีกลัวแม่ไหมลูก